ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำข้าราชการเก็บเกี่ยวข้าววันพ่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคมนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจได้ร่วมกันเก็บเกี่ยวข้าวในโครงการปักดำวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อที่แปลงนาเกษตรอินทรีย์ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเรือนจำชั่วคราวแคน้อยสังกัดเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแสดงความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อให้ราษฎรสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนและครอบครัวได้เพื่อประโยชน์แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยให้ได้ใช้ทรัพยากรกันอย่างยาวนานและถือได้ว่าข้าวเป็นอาหารหลักของสังคมไทยกว่าจะได้ข้าวหนึ่งเมล็ดชาวนาต้องทำงานอย่างหนักหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพื่อให้ได้เมล็ดข้าวให้ประชาชนไทยได้รับประทานกันศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำแคน้อยได้ดำเนินโครงการปักดำวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เพื่อใช้ให้ทันกำหนดปักดำข้าวในแปลงเกษตรอินทรีย์ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทุกหมู่เหล่าได้ทำการปักดำเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และต่างได้มาร่วมกันเก็บเกี่ยวในวันพ่อแห่งชาติยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมโดยทั่วกัน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านพยาทิพย์ธรรมเกต ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านจัดแทนก็จะแสดง
ลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืน
การ ขึ้นรถมานะครับ ลงไป ทำกิจกรรม ปลูกต้นมหาสักนะครับ ในพระราชนามของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
อ้าวขอบคุณครับมา ร้อง